ไม่มีไฟอะมีแต่ขวานนะทำไงดีอะ
ทำใจ
มีแต่อาวุธอะไร
เฮ้ยทีมเดียวกันสี่คน
เอ้า
อย่างนี้อย่างนี้ต้องใช้
จัดไปดี
อย่างนี้ต้องใช้ดาบซามูไร
เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เกิดจากแดน
เราจะเป็นทหารญี่ปุ่น
แดนอันนี้ แดนอุตสาหะ
อย่างตอนนี้ยังไม่มีดาบไม่เป็นไร
แดนซามูไรโง่ๆไอ้เหี้ย
ในเวลาบันไซแล้วอยู่
ต่อยแม่ง สัตว์พูดมาก
ไปได้แล้วมึงอ่ะ
ในเวลาบันไซแล้วอีโน
บุก
วันนี้เราจะมาปกป้อง
เราจะปกป้องเมืองแปรให้ไม่วอดวาย
วันนี้เราจะมาปกป้องเมืองแปร พวกมากัน
เพื่อ
มันบินมาแล้วมันบินมา ลงไปสิ เออ
ไอ้เย้ยกูโดนเผาเมืองแปรเนี่ยไอ้เย้ยกูบุกอยู่คนเดียวเนี่ยแม่งไอ้พวก
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันมัน
ไอ้พวก
ไป
เข้าบีมัน
ไอ้เหี้ย
ทรยศ
ไป
เข้าบี
กูรอบุกอยู
ไปวิ่งไป่
จุดบีโดนยึดอะระวังด้วย
เฮ้ยหมัดหมัดเฮฟวี่คลิกขวาจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่มันมีมันก็ต่อยปกติอะ
อ้าวเหรอ
โอ้ตาย
อุ้ย
เฮ้ยไปดีรีบไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวดีไอ้เย้ยเหลือจุดบี
แค่ตรงนี้ก็ช้าแล้วเนี่ย
ทุกคนไปปกป้องจุดบี
ว้าย
อุ้ยแม่งหนีไปแล้ว
โดนฟันเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังหลังสองตัวโอ้ย
ยี่น่ากลัว โอ๊ยกูตาย
โอ้โห
โอ้โห
อย่าให้ผมผิดหวังในตัวพวก
โอ้โห
โอ้
คุณ
ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนเลยสัส เหี้ยเฮฟวี่มันต่อยอ๋อไอ้เหี้ยตัวเฮฟวี่มันเดินช้ามาเลยนี้
โอ๊ยกูตาย
โอ้ย ไป ไป
ใครเกิดไว้อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
มาแล้ว
เร็วนอน
เอ้ย
นอน
เร็วบันไส้
มาดิ
ใช่บ้านใช่บ้านใส่เบื่อ
มาดิ อ๊ะ
เยี่ยมันจะเผาเมืองแปรเรา
ตาย
โอ้แม่เย็ดโอ
เราเมื่อแพ้เสร็จ้แล้ว
มันเผาเมืองแปรเรา
เรียบร้อยพลในสวน
เราเล่นเราเล่นอะไรที่มัน challenge หน่อย heavy ทั้งทีมเลย
พ่อไงเหี้ย
challenge เลยไปลูกไปเปลี่ยนมึงอะไปเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนบัตรก่อน
โอ้โหเฮฟวี่เหรอมาดิเหี้ย
ให้เราเราเราเลือกสามร้อยนะ
เฮ้ยเฮฟวี่ทั้งที
เออกระทืบมันเราจะสู้เพื่อเมือง
แทง แทง
นี่
แปร
ไอ้
ปีลาโป
ระวังหลัง
เฮ้ยหลัง
สวย
เออ
นี่ไง
ไปยึดจุด B ก่อนทุกคนยึดจุด B
นี่ หนีไปไห น วันพันแมนมาแล้ว ไซตามะมาแล้วโอ้โหหัวขาดเลย
โอ้เย็ดแม่ตาย
เราไม่ต้องสนมันเรา
ไปยึดจุด B ยึดจุด B
เราแค่ มาดิ
นี่ไง
มาดิ นี่แน่นี่
นี่ไง
มา
แน่
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ย
เฮ้ยใครยึดจุด A อ่ะเยี่ยมมากไปเจอกันตรงกลาง
ตัวที่นี่เดิน
ตี
ปี
มา
ไง
ลาโป
เราจะไปเผาเมืองแปรมันเฮ้ยมันมาเลย
มา
ไอ้ไอ้สปาย
เอา
ไปเลย
ข้างหลัง
ดิ
ไอ้ตัวเดินอย่าง
สปายข้างหลังสปายข้างหลัง
โตทั้งหลาย
ช้าไอ้เหี้ย
ไอ้พวกกามโตไป
บุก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 
เฮ้ยต่อยมันต่อยมัน
พวกกามโต
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปมัน เด็กช่างมาแล้วเด็กช่างอ่ะรู้จักเปล่า
เอาดิเอาดิ
อ่าไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไป
สปาย
ไอ้
มัน
สปาย
เหี้ยแตก
กระทืบมัน
สปายสปาย
เรียบร้อย
ไอ้
จะหนีไปไหน
กินกล้วยโชว์
มันวิ่ง
ไอ้
เลย
เร็วมาก
โง่
กินกล้วยโชว์
กูบอกแล้วฝ่ายฝ่ายปกป้องยังไงก็ชนะไอ้เหี้ยเอ้ยฝ่ายอะไรวะฝ่ายโจมตียังไงก็ชนะแม่งโคตรเกรียนสุดละ
แล้ว
ไอ้เหี้ย
อันนี้เราออกเลยไหมหรือว่าเล่นต่อ
เล่นต่อ
โอเค
ไอ้เหี้ยเล่นต่อไอ้เหี้ย
ยาวๆไอ้เหี้ยดู
อันนี้เล่น
ขี่ขึ้น
ไอ้เหี้ย heavy
ไอ้เหี้ย
ไป
สี่ตัวไอ้สัสเนี่ย
ข้ามเล่น
heavy สี่ตัวครบเลยไป
ไอ้
scout scout เว้ย
ไปต่อไปหลังจาก
เอ้าเราอยู่ทีมแดงเหรอเฮ้ยทีมแดง
engineer ก็ไปเล่น spy
ใช่
เราเล่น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 อะไรวะเราเล่น heavy อะดีแล้ว heavy มันหนา เราจะปกป้องเมืองแปร
เราจะส่งชายชาตรีไป
เฮ้ยภูมิ ภูมิไป
เราจะตายกันหมด
เราจะไปกัน ปังลูก
มา
กลัวดิ
ฮะปังใช้
ยังไงก็กลัวมันเอาธนูยิงหัวนัดเดียวก็ตายแล้ว
ปังใช้หมัดธรรมดาเหรอ จะดีเหรอ
ไปไปฆ่าการกล้วยกัน
เฮ้ย
ไม่ปังจะใช้ใช้ใช้แล้วใช้นี่อย่างเดียวเลยเหรอ
มามา
หมัดธรรมดาก็มันมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ย
เอาเว้ย
หมัดไฟมันก็แอต
เฮ้ย
เฮ้ย
อีก
มันเล่น sniper ระวังนะมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่นนะ ตีมันต่อยมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยต่อยไม่แตกเลยฮะ
ไปมัน ปีดาโบปี
อ้าวพวกมึงตาย ฆ่ามัน
ไอ้เหี้ย
โดนธนูยิงใส่ตูดเลย
เราต้องปกป้องเมืองเออไอ้เหี้ยโดนยิงตูดไอ้เหี้ยกูโดนยิงตูด
เออ
โดนใจ
ไอ้เหี้ยใจของแท้ไอ้สัตว์
โดนเจตูดแล้ว
เออพวกมึง
ใจของแท้
ไปไปฆ่าการกล้วย
ลืมบอกไปว่ามันสามารถกินอาหารได้นะอย่าอย่าลืมเอาพวกแซนด์วิชหรืออะไรมาด้วยนะเผื่อแบบไม่มี
ไปฆ่าการกล้วย
เออเอามามาแล้วมาแล้ว
ลืมเอาแซนด์วิชมา
โอเคโอเค
อุ้ยเหี้ยไม่ไอ้เหี้ยโดนยิง
เฮ้ยระวัง spy มีสเปิร์ม
ไม่เราจะไม่กินข้าวเด็ดขาดเลยทุบหม้อแกงทิ้ง
โอ้กู
เอา
เราจะ
ไม่ใช่กัน
ตายไอ้เหี้ย
ปกป้องเมืองแปรไม่ให้โดนทำลายโอเคกูตาย
ตาย
โอ้
โอ้ยเจ็บคอเลย
ไอ้เหี้ย พูดทันขาดคำไอ้เหี้ย
เอื้อ
เอาตายเฮ้ยตายไปทีละคนไอ้สัตว์เฮ้ย
แล้วก็ตายกำลังตายเป็น
ปกป้อง
เออ
คน ไปสิตรงนี้มันประตูปิดมันไปไม่ได้
ปกป้องฐานดีก่อนฐานดีฐานดี
มาอยู่ซีมาอยู่ซีทุกคนมาอยู่ซี
ไปเร็วนักเพาะกายทั้งหลาย
ตีเหรอโอเคได้เลย
มันจะมาแล้ว
มันจะมาแล้วในอีกสามสองหนึ่งศูนย์
อ้าวเดี๋ยวไปมา
เอา
เอาอยู่ก่อนอยู่มันมาแล
มาแล้วมาแล้ว
้ว
มาแล้วปีดาโป
ระวัง sniper นะพยายามเดินซ้ายเดินขวาบ่อย
ถือกล้วยรออะ
ไปเร็วนักเพาะกาย
นี่ไงสัตว์เจอหมัดกู sniper sniper
ๆ Thanks
นี่แน่ โดนเข้าตูด
ดีมากระวัง spy ด้วยนะ เฮ้ยไอ้พวก
ให้กล้วยกล้วยกล้วย
ไป
ตายตายแล้ว
เออลืมบอกเลย
หลังหลัง
ลืมลืมบอกเลยใครมีอาหารนะกดที่ขวาวางไว้ด้วยนะเผื่อเพื่อนจะไปเก็บ
เออ
ไม่ไม่ไม่เราจะ
เออ
นั่นอะไรนะทุบข้าวทุบหม้อข้าวหม้อแกงแล้วเราจะไม่กินจนกว่าเราจะชนะ
เออ เออทุกคน
เฮ้ย sniper sniper sniper
เราจะไม่กินข้าวเพราะเราจะสู้เพื่อสยามไทยเราเฮ้ย spy
เอา ถ้าวันนี้เราไม่ชนะก็
โอ้ spy
เฮ้ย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 
อดตายกันให้หมด
มาช่วยแล้ว
เฮ้ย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 
ไอ้ที่นี่นี่มันเนียน
ถ้าวันนี้เราไม่ชนะ
เนียนเนียนเนียน
เนียนมันเนียน
ก็อดตายกันให้หมด
เนียนเหรอเนียนเหรอระวังระวัง
เออ
โอ้โหตายหมดเลย
เออมันบุกเข้ามาแล้ว
หัวหลุดออกจากบ่าไอ้เหี้ย
ว้าย ไป
โอ้ย
ไป ไปเร็วเหล่าสยาม
ฆ่า
ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินข้าว
ฆ่าไอ้คิงนั่น
โอ้
เออ
ไอ้โอ้ตาย
เฮ้ยปกป้องเมืองแปรปกป้องเมืองแปรเดี๋ยวเราจะโดน
ไม่นะ
ปกป้อง
เผา
พ่อกายกำลังตายไปหนึ่งคน
เรียบร้อยตายอ่า
ฮ่า
แล้ว
อ้าว
หมดเลย
ต่อไป
อดแดก
อี
ต่อไป
กิน
ดอม
สเกล
แล้ว
ที่
ต่อไปทุกคนสเกล
อันเนี้ยเหรอ
ไอ้อันนั้นมัน
อันนี้ใช่ปะ
ไหนไหนไหน
นี่ไอ้ไม้ไอ้ไม้ดำๆเนี่ยมันตีแล้วมันอันนั้นนะมินิคีไง
มันอยู่ไหนอะ เออให้
เนี่ยอยู่เนี่ย
ไอ้ไม้ด
ให้ไหนมันอยู่ไหนวะ
เนี่ย
มึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยสเกลหลายตัวไอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ยไอ้เอ้า เฮ้ย
ไปไปไปจุด A จุด A ทุกคนจุด A
เอจุดเอ
ทุกคนจุด A
ผมโดนลุมผมโดนลุม
พวกกูพวกกูโถมพวกกูเล่นโถม
นี่แหละ
ำไอ้โอ้คนเยอะเลย
ไอ้เหี้ยไล่ฟาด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 ไอ้สปายสปาย
เฮ้ยกูจะตายกลับบ้านเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมาไปจุด B เลย มึงก็ไปสิเหี้ยยืนมองทำไมล่ะไอ้เหี้ยใครไม่รู้หยุดฐานเลยไอ้เหี้ยอย่างจังไรเอาใครตกตายปะ
เอ้ย
พวกเราต้องไปพวกเราต้องไปเผาเมืองแปรให้วอดวาย
โอ้ยตีมัน ตีมัน
ตาย
ตีมันเราจะไปแย่งก้านกล้วยมันเฮ้ยพี่แม็กเล่นทีมฟอร์เทส
ไอ้เหี้ยแม่งมี
ไอ้เหี้ย
แล้ว
sniper ไอ้สัส
เฮ้ยฟาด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 ไอ้เหี้ย
ไปจุดไป C ทุกคนปลุก C ทุกคนปลุกจุดกลาง
เออ ไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้ยังบอกเมืองแปรอยู่เลย
ลุย
ห้องคนเยอะมาก
บู
มาเกิดความคึกคักอีกรอบหนึ่ง
โอ้ โอ้ยเหี้ย
โอ้ ย
โอ้ ตายตายเป็นปลา
พอแล้ว คอแสบคอแล้วเนี่ยตะโกนจนแสบคอแล้ว
ไอ้เย้ย
ตายเป็นผักเป็นปลาเลยไอ้เหี้ย
โอ้
ไปไป
เออ ทุกคนอย่าลืมเอาแม็กมิวมาด้วยนะ
โอ้
โอ้โหหมัดขี้
ทุกคนเอา
ไม่มี
โอ้
เอาเอาไม่มีใครมีมั่งอ่ะกูมีเดี๋ยวไปปาให้
โอ้ยโดนตีตายอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสปายสปาย
เร็ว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 ประตูเมืองแปรจะปิดแล้ว
โอ้ โอ้ เราต้องบุก
ประตูสยามจะปิดแล้ว
ปิดแล้วไอ้เหี้ยเหลือเราเราแค่นี้แหละ
โอเคคิดฐาน
ไป
โอ้
ต่อ
ไปยึดไปยึดเตรียมตัวยึด
โห
A เลยเตรียมตัวยึด A เลย ยึด A ยึด
เหี้ยอะไรฝาก
A ไปเร็วเราจะเผาเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ผู้ทรยศแม่งมีคนทรยศไอ้หนอนทรยศ
โอเค
เอ้ยเอ้ย
ทรยศ
ใครอะใครอะใครอะ
ไอ้เหี้ยเผาเมืองแปรไอ้เหี้ยแม่งทรยศเรา
เหี้ย
ไหนบอกจะไปด้วยกันเราจะไปอยู่เคียงข้างกับเอ่อพระนเรศวร
เออ ระวังบน
โอ้ย
เพราะยังไงมันเหลือแค่สามทหารเสือเนี่ยโอ้ย
โอเค
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์
ผม มาแล้ว
มาแล้วสี่ทหารเสือไม่ใช่สามด้วย
มาแล้ว
ก๊อกอะ
เล่น challenge จัดเลยเฮ้ยต่อไปต่อไปเราเล่น sniper นะ
กินน้ำซิ่ง
เพราะกูไม่มี
เราจะเป็น
บ้า
ดิ
เอาไม่มีก็เอามีดไปปาดคอมันแล้วกัน
อื้อหือมีเยอะมาก
ไอ้เหี้ย
เอาเอามีดไปปาดคอ
<laughs> ไม่มีอะไรดีสักอย่างเลย
กูไม่มีธนูไอ้เหี้ย
เอาเยี่ยวปลาใส่มันซะ
เออเอ้ยปาไม่ได้ดิเยี่ยวจาเรนเต้ปาไม่ได้
มัน
เอาธนูอะยิงมัน
ไอ้เย้ย
<laughs> เราจะตายกันหมด
ไปจุด A ไอ้จุด B ดิอย่าไปจุด A กัน
เอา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 
โอ้ยจนดีมันมาทั้งกองทัพเลยเนี่ย ไปดูส
ปลา
ิ
ปลานั่นน่ะ ปลาโอ้กูลืมไปกูมี
ไม่มี
ปลาปลาละปลาละ
อะไรอะอะไรน้ำน้ำกะทิสี
แม็กมิล
เออ
ขาว
น้ำกะทิตาตาชาวเกาะ
เออ
ตาตาจากเอ่อ อะไรหัวปลาสีชมพู
เอามีคนตก เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย
สี่สี่สี่
เฮ้ยจะยึดยึดได้แล้วทุกคนลุยที่กลางเราจะไปเผาเมืองแปรมัน
เออเออ จะจะบุกบุกบุก กระโดดสองชั้น
เฮ้ยกระโดด
เอ้ย
เผาเมืองแก โอ้โห
come on เข้าอ่
โอ้ยแต่โคตรแหลกโคตร
ธนู
า
แหลก
เหี้ยกูตายแม่ง
มันเยอะเกินไป
เออ
ไอ้เหี้ย
คะแนนแค่สี่แล้วมันไปเอาคะแนนมาจากไหนมันนายยี่สิบห้าน่ะ
ยี่สามสี่มันทำมาจากไหนเยอะแยะวะ
มันเอามาจากไหนเยอะแยะนะยี่สิบห้าน่ะ
เอา
บุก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 มันมันกำลังอ่อนแอกำลังอ่อนแอแล้วมันกำลังอ่อนแอบุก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 
โอ้ กี่ตัววะน่ะ
กำลังซิ่งกำลังซิ่ง
โอ้ ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
มันกำลังตายทีตัว
ไอ้เหี้ยคนคนเหี้ยเลยไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยสงครามโลกไอ้หนึ่งไอ้สัตว์
บุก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 
ไปไป
สงครามสมัยสมัยนโปเลียนนี่
สงครามนัน
เป็นแม่
นโปเลียน
โปลัน
บุกบุกบุก
ยังไม่อยู่สงครามสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยังอยู่อยู่นานกับนโปเลียนเลยโอ้โห
เออ
ไปจุด A ไปจุด A ยึดจุด A
เออ ไม่เรากำลังแพ้
แล้วไปจุด B เลย
ไม
แพ้
่
บุกบุกบุก
อะไรจะแพ้นะลืมแล้วไม่ได้พูดนาน
เราต้องเผาเมืองแปรอย่าให้มันวอดวาย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาไพโลไป
เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกเราเล่นอะไรกันอยู่วะ
เออ
ฆ่ามัน
กูตาย
เนี่ยเอาไอ้ไม้ดำๆเนี่ยไล่ตีมันสิมันเป็นเขี้ยเอาไม้ไล่ดำๆเนี่ย
เฮ้ยแล้วไปยึด เราก็ไปตี เราไปตีกลาง
ตีมัน ปีดาโปปี
ไปตี
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
ดาโป
ศึกครั้งสุดท้ายมาแล้วเออ
สปาร์ต้าไปเร็วรอสปาร์ต้า
เฮ้อไอ้เหี้ยพลทหาร
กูปลิวไปนู่นเลย
สปาร์ต้าไป
กูปลิวไปนู่นเลยเฮีย
สปาร์ต้าไม่ไปแล้วกระโดดฆ่า
ตีมัน ย้ายมันได้
อ่า
ตัวตายแล้ว
ย้ายมันได้ชนะเราต้องทำให้ได้
ไปเร็วรอสปาร์ต้าสปาร์ต้าไป
เฮ้ยชนะดิต้องชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สปาร์ต้าไปเร็ว
นิดเดียว
เหี้ยอีกนิดเดียว ชนะไอ้เหี้ยขี่ไม้กวาดเลยกูไม่ใช่กูไม่ใช่อัศวินหรือกูไม่ใช่อะไรกูคือพ่อมดไอ้น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไปพวกเรามันเด็กช่าง
ฮะ
เรามันเด็กเปรต
โหจะกระโดดรอเรือเอาซะ
หวนคืนสู่มือเปล่า
ไอ้เหี้ย
อืม
เล่นอะไรลงไป
อ่า
เอาอะไรอีกทีเอาอะไรอีกทีมีใครสนใจอะไรมีคนสนใจอะไร
เล่นอะไร